โอเคครับ หลังจากที่รอมานานครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า C Class คันนี้ครับ ก็ติดตั้งชุดลำโพงตรงรุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมบอกได้เลยว่าอย่าพลาดครับ เข้าไปฟังกันครับ เพราะว่าผมฟังเรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวตามไปฟังเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน C Class คันเมื่อเช้าครับที่เห็นไหมครับ ตอนแรกเป็นตะแกรงสีดำนะครับ ตอนนี้ใส่ครบเรียบร้อยพร้อม Ambient Tweeter นะครับ อ่ะซึ่งเรามาดูกันครับ ผมจะเปลี่ยนระบบนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนระบบครับ ผมจะเปลี่ยนสีครับ Ambient Tweeter ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ ลองมาดูครับ ผมตอนนี้เป็นสีฟ้า ผมจะเปลี่ยนเป็นสีออกขาวๆม่วงๆนะครับ อ่า นี่ครับ สีเปลี่ยนตาม Ambient Light ของรถครับ เปลี่ยนต่อครับ นี่ครับ กับประตูเห็นไหมครับ สีเดียวกันเลย เห็นไหมครับ สีฟ้านะครับ โอเค ขอโฟกัสนิดหนึ่ง อ่า สีขาว สีออกเหลืองครีมครีมนะครับ โอเค แต่คันนี้ลูกค้าต้องการสีฟ้าครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ เดี๋ยวดูนะครับ Ambient Light เนี่ยทำงาน เอ่อ Tweeter Ambient เนี่ยครับทำงานตอนที่เราสตาร์ทรถแล้วเริ่มเปิดเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องรถนะครับ ดูนะครับ ผมเปิดประตู หมุนกลับครับ เห็นไหมฮะ ผมกลับเข้ามาครับ โฟกัสที่หนึ่งครับ ให้ชัดเจนขึ้นครับ ผมกลับเข้ามาครับ สตาร์ทรถครับ มันก็เริ่มทำงานครับ แล้วมันสุดยอดมากครับ เพราะว่าตัวนี้เองครับ เป็นตัวที่ทำให้เสียงรายละเอียดเสียงดีขึ้นครับ แล้วก็สร้างเวทีเสียงให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ผมจับตรงกุญแจนะครับ มาฟังกันครับ เอาเพลงเมื่อเช้าครับ อย่าพลาดเลยครับ เดี๋ยวตามผมไปฟังนะครับ โอเค หลังจากที่ใส่ลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็มีวูฟเฟอร์นะครับ ตรงพื้นนะครับ เดี๋ยวผมคง เอ่อ น่าจะรีวิวไม่ทัน เพราะช่วงที่ติดตั้งอยู่เราเราเร่งนิดนึงครับ แต่รอดูภาพใน Facebook นะครับ นะครับวูฟเฟอร์ที่อยู่ใต้พื้นนี่ครับ แล้วลำโพงครับ หน้าหลังเรียบร้อยครับนะครับ โดยว่าข้างหลังครับ ผมขออนุญาตไปดูข้างหลังนิดหนึ่ง นี่ครับ ข้างหลังจากที่ไม่มีตะแกรง Burmester มาแบบนี้ครับ เป็นสีดำๆ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว จริงๆ ระบบเขามี tweeter มา ตอนแรกไม่มีครับ เราก็ใส่เรียบร้อยเลยครับ โอเค ตามเข้าไปฟังในรถต่อครับ อ่ะ เรามาฟังเพลงครับของบัสโซกันครับ เพลงที่เราใช้ test อยู่ประจำครับ เอาใหม่นะครับ เป็นไงครับ เสียงเปิดกระป๋อง เสียงแชมเปญเห็นไหมครับ เสียงเปียโน ถ้าเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวคลิปมาเทียบกันครับ คนละเรื่องครับ และที่น่าทึ่งมากคือเดี๋ยวเสียงนักร้องนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞
นักร้องนี่อยู่ตรงกลางนี่ครับ
并不因此而少一点。
ตรงกุญแจด้านหลังนี่นะครับ
屋子里如果没有朋友来，
อันนี้ confirm เลยครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ถ้า ท่าน รู้จักกับเจ้าของรถนะครับ ถามเขาได้เลย
窗外车水马龙，
นี่ครับ dynamic เสียงอย่างดีครับ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
เสียงบัสโซฟังดูครับ
当然，寂寞
เสียงแซกมาจากด้านซ้ายครับ
并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，
จากที่เมื่อเช้านะครับเสียงนักร้องเนี่ยนะครับอยู่ด้านขวามือตรงประตูนะครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。
ตอนนี้โฟกัสเสียงดีมาก
想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，往往是在朋友来了之后，
และที่สำคัญครับเพลงนี้ครับ
在开怀畅叙之间，无印的。
test subwoofer ครับ เสียงฉาบเป็นไงครับ ตี hand drum ชัดเจนมากครับตรงนี้ครับ แล้วที่สำคัญคือตำแหน่งที่ผมนั่งครับ เท้าผมสะเทือนเลยครับ คนละเรื่องเลยครับ ขออนุญาตแถมอีกสักเพลงนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟังมาจากที่ต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่เพลงนั้นเลยครับ เพลงนี้ครับ ช่วงเชลเลอร์ลงต่ำครับ รถสะเทือนเลยครับ
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side.
นักร้อง อยู่ตรงกลางนะ
But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong.
ครับ บรรยากาศ กว้างทะลุ ออกจากประตูซ้ายขวา
And I grew strong. And I learned how to get along, so now you're back from outer space.
แล้ว
I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed your stupid luck. I should have made you leave your key.
โอ เคต้องยอมรับว่าน่าทึ่ง มากๆครับ
If I would know for just one second, you'd be back to bother me.
ระบบนี้ เสียงแบบ เดียวกับที่ฟังมาจากรถที่ต่างประเทศเลยครับ
Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
โอเคก็
Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay
ผมบอกได้เลยว่าท่านที่สนใจระบบเครื่องเสียงนะครับ ฟังเพราะๆนะครับ ในรถ Benz นะครับ นะครับ โดยเฉพาะ อ่า C Class นะครับ ที่ไม่มีระบบ Burmester มาแบบนี้ หรือแม้กระทั่งรถที่มี Burmester มาแล้ว แต่อยากอัปเกรดนะครับ ผมบอกได้ว่าชุดนี้คุ้มค่าครับ แล้วก็ตรงรุ่นครับ ไม่มีผลแน่นอนกับระบบนะครับ เพราะทุกอย่าง plug and play นะครับ ท่านที่สนใจงานแบบนี้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ